ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมีพระปิดตา อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณมาแชร์ให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็น พระปิดตามหาลาภ ปี 2517 นะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ทำขึ้นมาด้วยกัน2เนื้อด้วยกัน เนื้อหนึ่งก็จะเป็นสีดำ เป็นผงใบลานนะครับอีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นผงเกสรจะออกเป็นสีน้ำตาลเบาๆหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ หาดูกันได้ค่อนข้างยากเพราะว่าสร้างค่อนข้างน้อยวัตถุประสงค์ในส่วนของ การสร้างก็ สร้างเพื่อทนุบำรุงในส่วนของวัดก็คือสร้างทาง ขึ้นไปสร้างทางเข้าวัดนะครับขึ้นวัด อันนี้ การจัดสร้าง ก็ สร้างที่วัดสระแก้ว วัดสระแก้ว หลวงพ่อคูณเป็นผู้ปลุกเสก1ไตรมาสนะครับ แล้วก็ในส่วนของพระรุ่นนี้ ซึ่ง แตกต่างกับพระปิดตารุ่นอื่นๆของหลวงพ่อคูณก็คือ พระรุ่นนี้ เป็นมหาอุดนะครับก็คือเป็นมหาอุด แล้วก็ด้านในองค์พระเนี่ย ซึ่งเป็นเนื้อผงในด้านในเนี่ย จะมีกริ่งก็คือจะเป็นตะกรุด นะครับอยู่ด้านในแล้วก็จะมี ลูกตะกั่วอยู่ด้านในตะกรุดเนี่ยหลังจากจานเสร็จเราก็จะเอามาม้วนม้วนเสร็จก็ปิดหู แล้วก็ใส่ลูกตะกั่วเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะครับ แล้วก็เวลาที่เราหยิบพระปิดตารุ่นนี้ขึ้นมา แล้วลองสั่นดูเนี่ย จะได้ยินเสียงกริ่งอยู่ข้างใน ในส่วนของรุ่นนี้จะมีกิ่ง ทุกองค์นะครับจะมีกิ่งทุกองค์แล้วก็จำนวนการจัดสร้างค่อนข้างน้อยครับเต็มประมาณ400กว่าองค์เท่านั้นเอง สร้างไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอสวยๆก็แนะนำให้เก็บไว้ บูชานะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ก็หลวงพ่อคูณก็ท่านเป็นคนจัดสร้างเองแล้วก็จัดสร้างที่วัดสระแก้ว นะครับปลุกเสก เดียว1ไตรมาสเต็มๆเลยแล้วก็ ปีการจัดสร้างก็เป็นปีที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นปีเดียวกันกับ เหรียญหรือวัตถุมงคลหลายๆรุ่นที่ดังๆของหลวงพ่อคูณ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นพระดีปีลึก อีกรุ่นหนึ่ง ของหลวงพ่อคูณเลยแล้วก็ จัดสร้างปลุกเสกเดี่ยว โอเคครับสวัสดีครับ